ฟุตบอลคู่ระหว่างไทยกับกัมพูชานะครับเตะจบไปแล้วไทยเนี่ยชนะไปที่สามประตูต่อสองครับซึ่งแน่นอนว่าเราเนี่ยชนะทั้งหมดสี่นัดรวดเลยมีสิบสองคะแนนนะครับโอ้โหวันนี้ต้องบอกว่าถึงแม้ว่าจะโดนนำก่อนแต่ด้วยสปิริตนะครับก็สู้สุดใจ หลังๆนี่ชักแปลกๆนะครับมักจะโดนนำก่อนตลอดเลยเดี๋ยวมาดูรายชื่อสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงครับวันนี้ไทยใช้ชุดสำรองเกือบทุกตำแหน่งเลยนะครับมีมิเกลสันนะครับที่เป็นตัวจริงแต่ว่าวันนี้ก็ไม่ได้เล่นตำแหน่งแบ็คขวาโยกขึ้นมาเล่นตัวรุกนะครับแทนที่ของสุพนัทเลยผู้รักษาประตูก็สำรองเหมือนกันครับเป็นกำพลนะครับคู่เซนเตอร์เนี่ยก็มีเฉลิมศักดิ์จับคู่กับเข็มดีแบ็คขวาเป็นเบอร์เรสฟอร์ดนะครับแบ็คซ้ายก็เป็นอภิสิทธิ์กลางรับเนี่ยใช้เป็นเวเดเชอร์ครับแนวรุกก็จะมีอนันต์และมีอัครพงศ์วรชิตแล้วก็มิเกลสันหน้าเป้าเป็นธีรศักดิ์ส่วนด้านกัมพูชาเนี่ยนะครับใช้ตัวจริงครับพร้อมกับตัวโอนสัญชาติครบเซตเลยนะครับผู้รักษาประตูเป็นลีเฮงแล้วก็มีตัวโอนสัญชาติอย่างธนากะมีบราซิลครับวิเซลแบ็คขวาเนี่ยเป็นกระยาครับแล้วแบ็คซ้ายก็เป็นแบ็คซ้ายก็เป็นบาเรียงกองกลางก็จะมีมิซุโนะครับมีจันโพลินไทเลอร์ครับแล้วก็รตนาหน้าก็มีสองคนครับมีซกเน็ตนะครับกับเนโต้นะครับวันนี้เนี่ยเขมรมาด้วยเงื่อนไขที่ต้องชนะไว้ก่อนนะครับถ้าเกิดไม่ชนะตกรอบทันทีส่วนไทยเนี่ยก็ชิลๆครับสบายๆครับไม่ได้กดดันไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องเล่นเต็มที่หรือว่าเต็มสูบอะไรแต่ว่าก็ห้ามแพ้แหละครับซึ่งพอเกมเล่นไปเรื่อยๆนะครับในช่วง สิบถึงยี่สิบ นาทีแรกในช่วงครึ่งแรกเนี่ยปรากฏว่าไทยเราเนี่ยครองบอลสู้ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับอันนี้ก็ต้องยอมรับตามตรงว่าด้วยชุดสำรองที่มีตัวผู้เล่นที่อาจจะไม่ได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ได้มีตัวจริงมาคุมเกมหรือว่าอะไรเลยอาจจะมีเวเดเชอร์ตัวเดียวนะครับที่คุมเกมแต่ว่าก็โอ้เหนื่อยครับลำบากการที่จะต้องคุมเกมสู้กับแดนกลางของเขมรที่เขาเนี่ยอัดเข้ามาเต็มนะครับมีความมุ่งมั่นมาเต็มที่ต้องการชัยชนะมีทั้งหลายรูปแบบครับทั้งลูกหนักลูกล่อลูกชนนะครับลูกเข้าปะทะแบบจังหวะ ห้าสิบ ห้าสิบ นี่แกเข้ามาร้อยเต็มเลยครับไม่มีการเบรกการยั้งใดๆทั้งสิ้นนะครับไทยเองก็ถึงแม้ว่าจะเต็มที่แต่ก็ต้องประคับประคองตัวเองเหมือนกันนะครับอาจจะไม่ได้เข้าสุดมากเท่าไหร่เพราะสถานการณ์เราก็ไม่ได้จำเป็นจะต้องไปเล่นแลกบวกหรือว่าบีบให้เราต้องใส่เต็มขนาดนั้นนะครับเกมที่ออกมาเนี่ยมันก็เลยดูเนืองๆในช่วงแรกๆบวกกับจังหวะของฟุตบอลที่มันดูแปลกๆครับบอลเนี่ยมันกระเด้งกระดอนแปลกๆนะสนามหญ้าจริงครับมันจะกระเด็นกระดอนแบบนี้แหละนะครับมันจะกระเด็นไม่จับทิศจับทางไม่ค่อยได้ก็กลายเป็นว่าเขมรเนี่ยมาแรงมากๆในช่วงแรกนะมีโอกาสโต้มีโอกาสบุกหลายครั้งเลยตัดเกมไทยได้หลายครั้งจนไทยเนี่ยกลับไปเล่นเกมรับและเขมรเนี่ยก็มาทำได้สำเร็จนะครับในนาทีที่ สามสิบสอง ครับจากความผิดพลาดของทีมชาติไทยครับเขาตัดบอลไปได้โรตาน่าเนี่ยแหละปาดเข้ามาแล้วให้กับเนโต้ครับนักเตะโอนสัญชาติครับยิงเข้าไปจ่อๆเลยครับเลือกมุมทำให้เขมรเนี่ยขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์โอ้เฮกันทั้งราชมังเลยครับทีนี้แม่ ไทยเนี่ยก็โดนขึ้นนำอีกแล้วนะในนัดสิงคโปร์ก็โดนขึ้นนำแบบนี้เลยแต่ในนัดนี้เนี่ยผมกลับรู้สึกว่าพอไทยโดนขึ้นนำเนี่ยกลับรู้สึกว่าไม่ได้ตื่นเต้นอะไรอ่ะก็แค่แบบว่าคือโดนขึ้นนำก็จริงแต่เชื่อว่าเราก็ยังน่าจะมีอะไรที่กลับมาได้อยู่แล้วเพราะนี่คือชุดสำรองใช่ไหมล่ะเนี่ยครับเขายิงแปรจ่อๆครับพอขึ้นนำเนี่ยไทยเองก็พยายามจะเล่นเกมรุกบุกใส่นะครับจนกระทั่งนาทีที่สามสิบสามครับวรชิตเนี่ยแต่งเข้าขวาแล้วก็ยิงครับผู้รักษาประตูปัดออกมาแล้วก็อัครพลเนี่ยซ้ำจ่อๆลูกนี้ไม่ล้ำหน้าครับกลายเป็นว่าไทยเนี่ยตีเสมอได้อย่างรวดเร็วครับแค่ สองถึงสาม นาทีเท่านั้นเองโอ้โหเขมรบอกดีใจได้แป๊บเดียวเองโอ้จริงๆก็ยังงงนะจังหวะนี้จริงๆผู้รักษาประตูต้องปัดออกข้างนะแกปัดมาหน้าโกตัวเองเฉยเลยครับอัครพงษ์เนี่ยก็มีสิทธิ์ยิงซ้ำจ่อๆเนี่ยเข้าไปแบบง่ายดายเลยครับถึงแม้ว่ารูปเกมไทยแรกๆจะเป็นรองแต่ว่าการจบสกอร์เนี่ยก็ยังถือว่ามีความเฉียบคมอยู่ครับเขมรเองเนี่ยก็ได้บุกมาเรื่อยๆเหมือนกันนะไทยเองก็โอ้โหเขาโจมตีหลากหลายรูปแบบครับทั้งแทงทะลุช่องลูกกลางอากาศนะครับลูกโต้ลูกชิปข้ามหัวมีให้เห็นก็ถือว่าอาวุธหลากหลายแต่ว่าก็ยังขาดความเฉียบคมแล้วก็ทำอะไรไม่ได้นะครับเพราะไทยเองเนี่ยก็ไม่ได้เข้าพรวดพลาดอะไรบวกกับผู้รักษาประตูกำพลเนี่ยก็ยังคงโชว์ฟอร์มเหนียวอยู่จบครึ่งแรกไปเนี่ยนะครับเขมรเองก็ยังคงมีความหวังนะทางด้านมาเลกับสิงคโปร์เนี่ยยังไม่มีประตูจนกระทั่งช่วงครึ่งหลังเนี่ยไทยเนี่ยมาได้ประตูขึ้นนำครับจากการเปิดของวรชิตนะครับแล้วก็บอลเนี่ยมันกระเด้งเข้าไปเลยครับกลายเป็นว่าดู วี เอ อาร์ เนี่ยผู้ตัดสินเนี่ยมองว่าลูกนี้เนี่ยมีส่วนร่วมในการเล่นนะครับคนที่เล่นเนี่ยมีส่วนร่วมแล้วก็ยืนล้ำหน้าทำให้ผู้รักษาประตูเนี่ยเสียจังหวะแล้วก็บอลมันกระเด้งเข้าไปเลยนะครับกลายเป็นสุพนัทเหมือนตาที่ทำท่าจะกระโดดนะครับแล้วบอลมันก็ย้อยเข้าประตูจริงๆลูกนี้ครับคือผมก็ยังมองว่ามันก็ไม่ได้มีส่วนร่วมอะไรนะคือบอลมันกระเด้งสูงเองแล้วโกเนี่ยจับจังหวะผิดไปเองครับสุดท้ายเนี่ยก็โดนลิฟประตูคืนครับซึ่งไทยเองเนี่ยก็เริ่มที่จะเปลี่ยนเอาตัวจริงลงมานะครับขึ้นเรื่อยๆนะครับในช่วงตั้งแต่ต้นครึ่งแรกเลยทั้งสุพนัทเสกสรรพอเปลี่ยนออกมาปุ๊บเกมก็เริ่มดีขึ้นครับไทยเริ่มครองบอลได้เยอะขึ้น เริ่มนิ่งขึ้นครับจับจังหวะเกมได้ดีขึ้นนะครับเริ่มดึงช้าลงนะครับจากตอนแรกเร่งรีบไปหน่อยนะครับครองบอลสู้ไม่ได้เลยแดนกลางก็ขยับวรชิตลงมาต่ำนิดนึงแล้วก็ใช้เวเดเชอร์ดันขึ้นสูงพอหุบมิเกลสันไปเล่นแบ็คขวาแล้วเนี่ยนะครับทุกอย่างมันก็ลงตัวมากขึ้นเลยครับทำให้เล่นง่ายขึ้นเวเดเชอร์เองเนี่ยก็ขึ้นขึ้นลงลงนะเพิ่มมิติในการเล่นเกมจนจังหวะนี้ครับสุพนัทเปิดมาให้กับเสกสรรแล้วแปรคืนกลับไปเลยครับโอ้โหงงกันทั้งสนามเหมือนกันเสกสรรเพิ่งลงมานะครับเนี่ยหงุดหงิดตัวเองอยู่เหมือนกันแหละครับจริงๆฟอร์มก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับเสกสรรแต่ว่าลูกนี้นี่แม่ น่าผิดหวังจริงๆในครึ่งหลังเนี่ยกลายเป็นว่าเกมเป็นของไทยแทบจะทั้งหมดเลยครับเขมรเองเนี่ยก็เริ่มแผ่วๆตัวโอนอะไรที่ตัวโอนสัญชาติที่เปลี่ยนลงมาเนี่ยนะครับก็ทำอะไรไม่ค่อยได้ครับพอไทยเนี่ยใช้ตัวจริงแล้วเนี่ยนะครับก็ครองเกมได้หมดทุกอย่างพอมีสุพนัทมาเนี่ยโอ้กลายเป็นว่าเกมรุกดูน่ากลัวขึ้นเยอะเลยเก็บบอลได้นะครับวิ่งหลอกเขมรเองเนี่ยก็ภาวะพะวงครับไม่กล้าเติมสูงจนนาทีที่เจ็ดสิบแปดเนี่ยแหละครับเขมรเนี่ยจ่ายบอลพลาดครับจากตัวโอนสัญชาติญี่ปุ่นก็ไทยตัดบอลได้ครับเล่นชิ่ง หนึ่งสอง เคาะตามจังหวะนะบอลก็มาเข้าทางทางด้านของอัครพงศ์อีกแล้วครับทำให้หลุดเดี่ยวไปยิงจ่อๆโดนเดี่ยวเลยนะครับกับผู้รักษาประตูเขมรก็แปเข้าง่ายๆแล้วครับไม่มีพลาด สองหนึ่ง ครับไทยขึ้นนำจากความผิดพลาดของกองหลังเขมรเองอิชิอิก็ดีใจแล้วครับลูกทีมยิงได้รูปเกมเนี่ยก็ยังคงเป็นของไทยนะครับพยายามโจมตีนะครับจนกระทั่งเปลี่ยนวีรเทพป้อมพันธ์ลงมาโอ้โหเกมยิ่งมีมิติเพิ่มขึ้นครับพอเขมรเขาดันสูงเนี่ยทำให้เรามีโอกาสตักผ่านลายแดนรับนะครับชิปข้ามหัวนะครับเปิดข้ามหัวหลายต่อหลายครั้งมิติในแนวลึกเนี่ยก็มีเยอะขึ้นนะครับบุกโจมตีได้ลูกเตะมุมนะครับเกือบจะได้ประตูด้วยนะโจนาธานเข็มดีมงไปใส่หัวกองหลังของกัมพูชานะครับแล้วก็ได้ลูกเตะมุมนะครับอีกรอบหนึ่งวีระเทพป้อมพันธ์นี่ก็เปิดย้อยๆเข้ามาครับไปที่เสาสองครับกลายเป็นเฉลิมศักดิ์ครับแปด้วยขวาเข้าไปเต็มๆอ่ะตอนแรกก็วิ่งไปนึกว่าจะเจ็บอ๋อที่ไหนได้แกล้วงไอ้สนับแข้งครับที่มีรูปน่าจะเป็นลูกชายครับเอามาโชว์นะครับลูกนี้เพื่อลูกเลย <laughs> นี่ครับแปจ่อๆสวยมากเข้ามุมแคบไปเลยนะผู้รักษาประตูเขมรเนี่ยก็หมดสิทธิ์พุ่งคือจริงๆน่าจะพุ่งปัดได้นะลูกเนี้ยเออแต่ว่าเนี่ยครับแกปัดอะไรก็ไม่รู้นะก็เลยแบบถ้าเป็นโกแบบว่าระดับขึ้นดีขึ้นมาหน่อยอ่ะเออผมว่าน่าจะปัดได้นะลูกอย่างเงี้ยเนี่ยมันต้องทิ้งตัวพุ่งไปปัดเลยครับแต่ก็เอาขากลางครับก็แปลกๆเหมือนกันไม่รู้ซ้อมมายังไงแต่ก็อ่ะกลายเป็นไทยขึ้นนำไป สามหนึ่ง ครับอาจจะเป็นเรื่องของคุณภาพนักเตะผู้เล่นนั่นแหละหลังจากนั้นเนี่ยเขมรก็พยายามจะวิ่งสู้ฟัดครับไล่พยายามจะเอาบอลแต่ว่าก็โอ้โหด้วยตัวจริงของไทยที่ลงมาเนี่ยหลายคนก็ประสบการณ์ล้นเหลืออยู่แล้วครับครองบอลจ่ายบอลได้ถึงแม้ว่าจะจ่ายเสียจ่ายพลาดกันหลายครั้งนะครับแต่ก็ตัดกลับมาได้แทบจะตลอดจากความหวังของเขมรที่จะเอาชนะทีมชาติไทยเนี่ยตอนนี้มันก็เริ่มริบหรี่ไปเรื่อยๆจริงๆพวกเขาเองก็มีโอกาสเข้ารอบนะถ้าเกิดชนะได้ในนัดนี้เพราะอีกคู่หนึ่งเนี่ยนะครับไม่ยิงกันเลยครับสิงคโปร์กับมาเลเซียสิงคโปร์พอเช็คคู่ของไทยกับเขมรแล้วเนี่ยพอไทยนำสามหนึ่งอะไรเนี่ยผมว่าเขาเองก็เล่น safe safe แล้วแหละนะครับเห็นข่าวว่ามีแฟนบอลเนี่ยมีบ่นมีอะไรกันว่าโอ้โหเล่นหมดแต่เช็คคู่ของไทยอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งเกมนี้เนี่ยก็ทดเวลาไปถึงเจ็ดนาทีนะครับแล้วเขมรเนี่ยก็มายิงประตูตีตื้นขึ้นมาครับจากการ half volley นะครับของคูลิบาลีครับนักเตะโอนสัญชาติปลุกความหวังของชาวเขมรขึ้นมาอีกรอบนะครับโอ้คนที่ยิงได้นี่ต่างชาติโอนสัญชาติมาหมดเลยครับนี่ครับบอลขุกขิกมงชงกันไปมาแล้วเนี่ยโอ้โห half volley สวยมากยิงก็ไปเต็มข้อนะครับผู้รักษาประตูไทยก็หมดสิทธิ์แหละครับก็ได้มาจากการ connection ของต่างชาติหมดเลยครับโอนสัญชาติมาหมดเลยแฟนบอลเขมรเนี่ยก็ดีใจครับโอ้โหมีความหวังขึ้นมาแต่ก็ ต้องการอีกตั้งสองประตูนะซึ่งเวลาก็ไม่น่าพอแล้วครับเหลือแค่นาทีกว่านะครับไทยเองก็ไม่ได้บุกเพิ่มเติมอะไรนะก็เล่นรับเพื่อรอให้หมดเวลาไปเท่านั้นเองเกมนี้อาจจะไม่ได้ตึงไม่ได้อะไรมากนะครับก็เล่นสบายๆนำแล้วเนี่ยก็ไม่ได้แลกอะไรมากนะครับยังคงรักษาผลการแข่งขันของตัวเองไว้ได้ครับก็ต้องชื่นชมทางด้านของ อิชิอิด้วยนะครับที่ตัดสินใจเปลี่ยนเอาตัวจริงลงมานะครับเห็นว่าเกมมันเสียเปรียบเกมมันไปต่อไม่ได้นะโอ้ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับรีบส่งพวกสุพนัทมาตั้งแต่ช่วงต้นครึ่งแรกตั้งแต่ช่วงต้นครึ่งหลังเลยจนทำให้ทีมเนี่ยกลับมาอยู่ในสถานการณ์ที่ได้เปรียบยิงได้นะครับรักษาผลการแข่งขันเอาชนะเขมรไปได้สามประตูต่อสองอันดับแรงกิ้งก็อาจจะไม่ได้ลดไม่ได้ตกรวมถึงคำวิจารณ์อะไรต่างๆก็ไม่ได้ถูกวิจารณ์มากเนื่องจากผลการแข่งขันเนี่ยมันชนะนะครับและแฟนบอลเองก็เข้าใจสถานการณ์ของอิชิอิดีว่าตอนนี้เนี่ยเขาเนี่ยกลายเป็นขวัญใจนะครับของแฟนบอลชาวไทยเป็นที่เรียบร้อยสี่นัดชนะรวดเลยนะครับมีสิบสองคะแนนแล้วก็ลูกประตูได้เสียเนี่ยโอ้โหถล่มทลายครับเยอะที่สุดในกลุ่มเยอะที่สุดในรายการนี้ด้วยทำให้ไทยเนี่ยกลายเป็นทีมเต็งทีมแข็งแกร่งที่จะคว้าแชมป์อาเซียนในครั้งนี้นะครับสถิติการครองบอลของเราก็เหนือกว่านะครับครองบอลได้ถึงหกสิบห้านะครับส่วนเขมรเนี่ยอยู่แค่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับแล้วก็เรายิงสิบสี่ครั้งเขมรยิงสิบครั้งเรายิงตรงกรอบเนี่ยนะครับห้าครั้งเขมรก็ยิงตรงกรอบห้าครั้งกันยิงตรงกรอบเท่ากันเออแต่ว่าเราได้ยิงคมกว่าผู้รักษาประตูเซฟสามครั้งครับผู้รักษาประตูเขมรเซฟสองครั้งเตะมุมเราได้สิบครั้งเขมรเตะมุมสองครั้งล้ำหน้าเนี่ยไทยล้ำหน้าไปแปดครั้งเลยครับกรรมการเนี่ยโอ้โหยกเอายกเอาไม่รู้จะยกไปไหนนะคือไม่รอดู วี เอ อาร์ ไม่รอดูอะไรเลยคือแกกะยกก็ยกอย่างเดียวเลยก็งงเหมือนกันเขมรเนี่ยไม่ล้ำหน้าเลยนะครับเอ่อ passes คือการจ่ายบอลนะครับไทยเนี่ยห้าร้อยเจ็ดครั้งส่วนเขมรสองร้อยแปดสิบสี่ครั้งครึ่งต่อครึ่งเลยแล้วก็ passes accuracy เนี่ยคือความแม่นยำในการจ่ายบอลเนี่ยไทยแปดสิบสี่ส่วนเขมรเนี่ย หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับฟาวไทยฟาวไปห้านะครับเขมรฟาวสิบเอ็ดส่วนใบเหลืองใบแดงของไทยไม่มีครับมีเขมรมีหนึ่งครั้งหนึ่งคนก็นะครับนี่คือทั้งหมดนะครับของการแข่งขันในวันนี้นะครับไทยก็ยังคงรักษาฟอร์มเก็บชัยชนะได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับถึงแม้ว่าจะเข้ารอบไปแล้วก็ไม่ได้ปล่อยจอยนะครับโอเคครับคุณผู้ชมมีอะไรคอมเมนต์เพิ่มเติมก็สามารถพูดคุยกันได้กลายเป็นว่าเขมรตกรอบส่วนไทยเนี่ยเข้ารอบแล้วก็สิงคโปร์เนี่ยเข้ารอบด้วยผลเสมอนะครับกับมาเลเซียทำให้คู่นี้เนี่ยเข้ารอบคือไทยกับสิงคโปร์พรุ่งนี้จะมีการแข่งขันอีกสายนะครับคือกลุ่ม B นะครับกลุ่ม B อินโดจะเจอกับฟิลิปปินส์นะครับแล้วก็เวียดนามจะเจอกับเมียนมาสายนี้เนี่ยมีโอกาสพลิกไปพลิกมาแน่นอนนะครับก็ต้องมารอดูรอลุ้นว่าใครจะเข้ารอบในกลุ่ม B เพราะตั้งแต่อันดับหนึ่งจนถึงอันดับสี่เนี่ยมีโอกาสเข้ารอบตกรอบเหมือนกันนะครับคล้ายๆกัน